สวัสดีครับผม แอดมินลูกชาวนานะครับวันนี้พระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติปี 2547 นะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันจะอธิบายในเรื่องของรายละเอียดเนื้อหาแต่ผมจะไม่ได้ลงลึกมากผมจะพยายามสื่อสารให้พวกเราเข้าใจ concept ของการมีพรบนี้ขึ้นมาแล้วตัวพรบนี้เนี่ยมันกล่าวถึงเรื่องอะไรบ้าง นะครับ การเอาไปใช้ประโยชน์ในการดูคลิปวิดีโอนี้คืออะไรครับไม่ว่าคุณจะไปสอบตำแหน่งไหนก็ตามที่เขาระบุให้มาอ่านกฎหมายตัวเนี้ย คุณดูคลิปวิดีโอนี้จบปุ๊บคุณเอาไปใช้ประโยชน์ในการสอบตำแหน่งนั้นได้เลยโอเคไหมครับภาพรวมของกฎหมายตัวนี้ผมเล่าให้ฟังก่อน อันดับแรกก่อนที่พวกเราจะไปดูกฎหมายแต่ละตัวว่าเขา มีรายละเอียดยังไงอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่าทำไมถึงต้องมีพรบนี้เกิดขึ้นมา อันนี้ผมมาดูในท้ายกฎหมายตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเหตุผลในการตาพระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการเสริมสร้างกระบวนการในการพึ่งพาตนเองของหมู่บ้าน เก็ตไหมฮะเขาจะเสริมสร้างในกระบวนการในการพึ่งพาตนเองเขาพยายามที่จะสร้างชุมชนสร้างหมู่บ้านให้มันเป็นรากฐานที่เข้มแข็งของสังคมในอนาคต นะครับเพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดว่าหมู่บ้านเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะพัฒนาง่ายขึ้นนะครับซึ่งพรบนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจหมู่บ้านนะครับยกระดับเศรษฐกิจเป็นให้เป็นรากฐานของประเทศ เนี่ยสรุปทำไมถึงต้องมีพรบนี้ก็คือในเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ใจความสำคัญคืออะไรครับการสร้างชุมชนการสร้างหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับทีนี้ผมให้ไปดูรายละเอียดของตัวกฎหมายครับผมสรุปให้ตรงนี้ประมาณ 7-8 หน้าไม่เยอะนะครับพรบนี้เนี่ย ลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ นะครับ นี่ครับ วันที่ 30 ธันวาคม 2547 นะครับแล้วก็มีผลในวันถัดไปนับจากวันที่ประกาศนะครับมีทั้งหมด 31 มาตรา 12 หน้ากระดาษนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมอธิบายแป๊บเดียวจบ สโคปของเจ้าตัวพรบนี้มีอะไรบ้างครับมีทั้งหมด 4 หมวดนะครับหมวดแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับหมวดที่ 2 เขาจะพูดถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ผมให้นิยามตรงนี้ก่อน ไอ้เจ้าหมวดแรกเนี่ยผมจะเรียกว่ากองทุนย่อยนะ โอเคไหมถ้ากองทุนย่อยเนี่ยหมายถึงกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ไอ้หมวดที่2เนี่ยผมจะเรียกว่ากองทุนใหญ่ ถ้ากองทุนใหญ่เนี่ยก็คือ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับไอ้เจ้าหมวดที่1เนี่ยมีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วแต่เขาว่าจะไปจัดตั้งที่หมู่บ้านไหน อันนี้คือเป็นกองทุนย่อยๆที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยทั้งตามหมู่บ้านและก็ตามชุมชน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวกองทุนใหญ่เนี่ยมีแค่ที่เดียวนะครับมีแค่ที่เดียวก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันทำงานสอดคล้องกันยังไง แล้วก็หมวดที่4หมวดที่5ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบบัญชีนะครับแล้วก็การกำกับดูแลประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้ข้อสอบ ถามได้ไหมว่าใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติตัวนี้ถามได้ไหมครับถามได้นะดอกจันไว้นะครับโน้ตไว้นะนายกรัฐมนตรีนะครับทำไมต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพรวมระดับประเทศไงนะครับมันเป็นเรื่องของภาพรวมเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นผู้รักษาการซะโอเคไหมครับ อาจจะเป็นข้อสอบนะโน้ตไว้นะครับ ต่อมาครับผมให้นิยามตรงนี้ก่อนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับกองทุนย่อยนะเกิดขึ้นเป็นกองทุนย่อยๆตามหมู่บ้านหรือชุมชนต่างๆมีอยู่ทั่วประเทศนะครับมี การบริหารจัดการภายในของตนเองนะครับในกองทุนเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการกองทุนที่แบบอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ย มาร่วมกันดำเนินงาน นะครับก็จะบริหารจัดการภายในหมู่บ้านภายในกองทุนของตนเอง นะครับต่อมาครับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ กองทุนใหญ่มีแค่1กองทุนนะครับเป็นกองทุนใหญ่นะครับมีที่เดียวทำหน้าที่สนับสนุนจัดสรรงบประมาณให้แก่กองทุนหมู่บ้านก็คือเขาทำงาน support กันอะไอแห่งชาติเนี่ยทำงาน support ตรงนี้เห็นไหมครับโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ครับง่ายๆเลย ซึ่งเจ้าตัวกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเนี่ยกองทุนใหญ่ผมใช้คำว่ากองทุนใหญ่นะก็จะมีสำนักงานนะครับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เป็นหน่วยธุรการหน่วยธุรการหมายถึงอะไรก็หมายถึงหน่วยธุรการที่จะทำงานในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้นะครับเป็นหน่วยธุรการเป็นสำนักงานให้นั่นแหละ แล้วก็ในพรบตัวนี้มันก็จะมีคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ โฟกัสตรงนี้ คำว่าคณะกรรมการหมายถึงอะไรหมายถึง คณะบุคคลที่ ตามกฎหมายตรงนี้ได้วางโครงสร้างไว้นะครับอาจจะประกอบด้วยใครหลายๆคนเดี๋ยวในพรบผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับคณะกรรมการตรงนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายนะครับแนวทางในการดำเนินงาน แล้วก็เป็นวางหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติงานต่างๆพูดได้ง่ายนะครับพูดได้ง่ายเวลาเขาจะทำเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีคณะกรรมการ1ชุดเป็นคณะกรรมการใหญ่ ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องนั้นๆโดยตรงนะครับถ้าใครอ่านพรบข้อมูลข่าวสารคุณก็จะมีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารใช่ไหมนั่นแหละ ถ้าใครอ่านเรื่องพรบกระจายอำนาจนะครับมันก็จะมีคณะกรรมการกระจายอำนาจเพื่อที่จะตั้งขึ้นมาในการขับเคลื่อนเรื่องนั้นๆโดยตรง นะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยโครงสร้างของคณะกรรมการเนี่ยมันก็จะมีอยู่หนึ่งคือแล้วกรรมการโดยตำแหน่งใช่ไหมครับแล้วก็ประธานใช่ไหม แล้วก็อะไรครับผู้ทรงคุณวุฒิ ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีตัวแทนของ เรื่องนั้นๆเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการเดี๋ยวในพรบนี้เนี่ยเราจะไปดูว่า เขาวางโครงสร้างของคณะกรรมการไว้ยังไงนะครับโอเคไหม อ่ะอาทิ วัตถุประสงค์ครับในการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองทุนย่อยนะ เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนครับสำหรับการลงทุนนะเป็นการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้หรือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายบรรเทาเหตุฉุกเฉิน และจำเป็นเร่งด่วนวงเล็บภายในชุมชนภายในหมู่บ้านของตนเองนะครับเห็นไหมคอนเซปต์พึ่งพาตนเองได้ชุมชนเข้มแข็งนะครับไอ้เรื่องนี้แล้วก็อะไรครับส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีขีดความสามารถครับมีระบบ จัด ระบบเงินกองทุนนะครับระบบ จัดการเงินกองทุนนะแล้วก็เป็นกระบวนการสร้างการพึ่งพาตนเองนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากเห็นไหมครับที่ผมพูดชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจเข้มแข็งเกิดขึ้นตั้งแต่ระดับหมู่บ้านระดับชุมชนนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูคำนิยามที่น่าสนใจ นะครับพรบตัวเต็มเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ ให้นะครับข้างด้านล่างนี้นะครับ อ่ะทำไมต้องมีคำนิยามคือถ้าใครอ่านกฎหมายมาเยอะๆเนี่ยคุณจะเห็นว่า ทุกกฎหมายนะครับทุกพรบเนี่ยมันมักจะมีคำนิยามให้ไว้เสมอนะครับในประมาณมาตรา3มาตรา4นี่แหละเขาจะลงคำนิยามไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาไปรายละเอียดในมาตราต่างๆเนี่ยเขาจะได้ไม่พูดคำคำนั้น บ่อยๆเช่นสมมุติว่า คำนี้ครับ ผู้อำนวยการกองทุนผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับเขาก็ให้คำว่า ผู้อำนวยการในที่นี้ถ้ากล่าวถึงผู้อำนวยการก็ให้หมายถึง ชื่อยาวๆนี้เลยเขาจะได้ไม่ต้องมาเขียนยาวๆไง นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของการวางบทนิยามไว้ นะครับซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจก็ กองทุนหมู่บ้านครับก็คืออะไรครับหมายความว่ากองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองแล้วแต่กรณีนะแล้วแต่กรณียังไงครับ ถ้าหมู่บ้านเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในเขตอะไรครับถ้าใครอ่านพรบอบต.พรบเทศบาลมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าหมู่บ้านเนี่ยคือจะมีอยู่ จะเกิดขึ้นภายในอบต.นะครับเขตของอบต.เท่านั้น แต่ถ้าเป็นเขตของเทศบาลมันก็จะเป็นชื่อว่าชุมชนเมืองนะครับชุมชน เพราะอะไรครับ ถ้าใครอ่านพรบเทศบาลคุณจะรู้เลยว่ามันจะมีมาตราหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อได้มีการยกฐานะอบต.หรือได้มีการจัดตั้งเทศบาลขึ้นมาแล้วนะครับภายใน1ปีเนี่ยเขาให้มีการ ไม่ให้มีการ ไม่ให้มีกำนันไม่ให้มีผู้ใหญ่บ้านในเขตเทศบาลเลยแล้วไอ้เจ้าหมู่บ้านเนี่ยก็จะหายไปมันก็จะกลายเป็นชุมชนเมืองนะครับเป็นชุมชนเช่น เป็นชุมชนหนองไก่น้อยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีผู้นำชุมชนก็ทำหน้าที่คล้ายๆผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นในเทศบาล โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือถ้าเราเข้าใจบริบทนะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ผมจะไปชี้เลยนะว่าข้อสอบมันจะออก ประมาณไหนออกตรงไหนบ้างนะครับ หมวดที่1ครับ กองทุนย่อยๆนะอันนี้ผมเรียกว่ากองทุนย่อยนะเขาบอกว่าให้แต่ละหมู่บ้านนะครับหรือชุมชนเมืองจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน หรือ กองทุนชุมชนเมืองแล้วแต่กรณี ที่ไหนเป็นหมู่บ้านก็เป็นกองทุนหมู่บ้านใช่ไหมที่ไหนเป็นชุมชนก็เป็นกองทุนชุมชนนะครับ เขาบอกว่าจะต้องมีการไปยื่นขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียน เมื่อจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วกองทุนหมู่บ้านก็ให้มีสถานะเป็นนิติบุคคลตรงนี้ออกข้อสอบได้ไหมครับ ถามว่าถ้ายังไม่ได้จดทะเบียน ก็ยังไม่ได้เป็นนิติบุคคลแต่ถ้าไปจดทะเบียนแล้วไปยื่นจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นนิติบุคคล โอเคไหม อันนี้สามารถเป็นข้อสอบได้นะครับผมดอกจันไว้ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เขาก็บอกว่าไอ้เจ้ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันก็เกิดมาเพื่อวัตถุประสงค์หลายอย่าง นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ก็คืออะไรครับเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการพัฒนาอาชีพพัฒนางานนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมภายในชุมชนภายในหมู่บ้านนั้นๆพูดง่ายๆว่าเป็นการบริหารจัดการนะครับดูแลกันเองนั่นแหละนะครับเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับประชาชนภายในหมู่บ้านนะครับ เป็นแหล่งรับฝากเงินจากสมาชิกและจัดหาทุนจากแหล่งอื่นเพื่อดำเนินการในเรื่องต่างๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับพัฒนาความรู้คุณภาพชีวิตสวัสดิภาพและสวัสดิการของสมาชิกภายในหมู่บ้านนั้นๆ โอเคไหมอ่านเท่านี้เราเข้าใจเลยว่ามันมีวัตถุประสงค์ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการภายในหมู่บ้านตนเองบริหารจัดการดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของหมู่บ้านตนเอง นะครับทีนี้ในเรื่องของทุนและทรัพย์สินในการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของอะไรครับ เงินที่คณะกรรมการจัดสรรให้นะครับ ถามว่าคณะกรรมการในที่นี้หมายความว่าอะไรก็ต้องย้อนกลับไปดูบทนิยามนะครับเห็นไหมฮะคณะกรรมการ ก็คือคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะถ้าเกิดว่าในพรบมันพูดถึง ตรงนี้ก็คือ คณะกรรมการย่อยๆนะแต่ถ้ามันบอกแค่ว่าคณะกรรมการเฉยๆเนี่ยในพรบเนี่ยมันจะบอกไว้ว่าคณะกรรมการหมายถึงคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับ นี่ไงครับ นี่ตัวนี้เป็นพรบเต็มนะเป็นพรบเต็มนะครับก็จะสอนประกอบกันไปนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ถามว่าเป็นข้อสอบได้ไหมครับ แหล่งเงินทุน เป็นข้อสอบได้นะพวกเราต้องไปดูว่าทุนที่กองทุนหมู่บ้านเอามาใช้เนี่ยมันมาจากไหนบ้าง ก็ต้องไปดูว่าเงินที่คณะกรรมการจัดให้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับเงินเรื่องของทรัพย์สินต่างๆอะไรที่มีคนบริจาคให้อะไรพวกนี้นะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 แหล่งแล้วกันเป็นแหล่งเงินทุนนะครับ เงินที่สมาชิกกองทุนเนี่ยนำมาฝากไว้แล้วก็เอาไปลงทุนเอาไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเงินทุนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในมาตรา 9 ครับผม คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านอันนี้คือคณะกรรมการกองทุนย่อยๆหมายความว่าอะไรครับก็คือคณะกรรมการที่เขาจัดตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่จะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการกองทุนนั่นแหละ ก็จะมีหน้าที่นะครับในการ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำนิติกรรมสัญญาการพิจารณารับสมาชิกนะครับเป็นการบริหารจัดการตนเองภายในกองทุนย่อยๆอันนี้คือคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน นะครับกองทุนหมู่บ้านนะ กองทุนย่อยๆนะครับมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้พวกเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับอาจจะไม่ถึงกับท่องจำหรอกแต่ให้รู้ว่าคณะกรรมการเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับขอบเขตอำนาจหน้าที่เนี่ยมันอยู่ประมาณไหน นะครับโหจะไปถึงกับท่องจำนี่มันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือไปสอบเนาะพรบมันเยอะมากๆนะครับกฎหมายมันหลายตัวจะให้ท่องจำกันเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็คงเป็นไม่ไหวครับเอาเป็นว่าอ่านแล้วได้แนวคิดแล้วได้คอนเซปต์นะครับรู้ว่าพูดถึงเรื่องนี้แล้วต้องคืออะไรประมาณนี้ก็สามารถพิจารณาทำข้อสอบได้แล้วนะครับ อ่ะ ในเรื่องของ คณะกรรมการเนี่ยก็ต้องรายงานผลนะครับเห็นไหม คณะกรรมการแล้วก็รายงานผล ให้คณะกรรมการ คณะกรรมการในที่นี้หมายถึงอะไรครับ คณะกรรมการใหญ่คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดู กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติอันนี้คือกองทุนอะไรครับ กองทุนใหญ่ถ้าแห่งชาติคือกองทุนใหญ่มีแค่ ที่เดียว นะครับเขาบอกว่าให้จัดตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับโดยเป็นหน่วยงานของรัฐ มีฐานะเป็นนิติบุคคลครับอันนี้เป็นข้อสอบได้ไหมผมถามก่อน ถ้าฐานะถ้าเกิดข้อสอบถามว่า กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติมีฐานะตามข้อใด นะครับหนึ่งคือเขาเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับและก็ต้องมีฐานะเป็นนิติบุคคลด้วยนะครับคำว่านิติบุคคลคืออะไรเป็นบุคคลตามกฎหมาย นะครับ มีหน้าที่อะไรครับเขาจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรผมบอกไปแล้วตั้งแต่แรกๆนะครับว่า กองทุนใหญ่คอย support การทำงานของกองทุนย่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับกองทุนย่อยเนี่ยมีหน้าที่ในการบริหารจัดการภายในหมู่บ้านภายในเขตชุมชนของตนเองนะครับโดยมีกองทุนใหญ่ๆกองทุนใหญ่เนี่ยคอย support ในเรื่องเป็นแหล่งเงินทุนนะครับคอยจัดสรรเงินทุนให้คอยส่งเสริมนะครับ พัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการให้แก่กองทุนย่อย โอเคไหมครับรวมถึงสนับสนุนการเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมของ หมู่บ้านและชุมชนนะครับพูดง่ายๆคือมันทำงานคล้ายๆกันแต่ว่ามันคอย support กันอยู่ โอเคไหมครับ ทีนี้ แหล่งเงินทุนนะครับแหล่งเงินทุนของคณะกรรมการของกองทุนใหญ่เนี่ยก็จะมีมาจากอะไรครับ ทรัพย์สิน ที่รับโอนตามมาตรา 31 นะครับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับเงินที่มีผู้บริจาคให้นะครับดอกผลหรือ รายได้หรือผลประโยชน์อื่นที่เกิดจากการเอาเงินไปลงทุนอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ของกองทุนใหญ่นะครับ ก็ทีนี้ นะครับทีนี้ในมาตรา 15เนี่ยเขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ไม่ต้องนำส่งเป็นเงินรายได้แผ่นดินแต่ก็คือให้เอามาเข้าร่วมกองทุนเลยรายได้ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับให้เป็นของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติโดยไม่ต้องนำส่งเป็นเงินรายได้ของแผ่นดิน โอเคไหมครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเขาหารายได้มาเนี่ยมีคนมาบริจาคอะไรให้นะครับมี เงินทุนแล้วเอาไปลงทุนแล้วเกิดรายได้กลับคืนมาเนี่ยก็ให้เอาเข้ามาเป็นของกองทุนทั้งหมดเลยโอเคไหมครับอันนี้สำคัญมาตรา 16 มาตรา 16 นี้สำคัญมากไปแบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้กทบครับ ถามว่าเป็นข้อสอบได้ไหมชื่อย่อของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเรียกโดยย่อตามข้อใด นี่ครับข้อสอบมักออกบ่อยๆโอเคไหมครับสอบท้องถิ่นเนี่ยนักพัฒนาชุมชนเนี่ยจะต้องสอบพรบนี้ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับผมจะใช้ชื่อย่อว่ากทบ นะครับกทบเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีหรือผู้ที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับเป็นประธานเห็นไหมมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องระดับประเทศนะครับเรื่องระดับประเทศเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งเป็นประธานเองได้เลยนะครับแล้วก็มีรองนายกอยู่2คนด้วยกัน1ก็คืออะไรครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับ2ก็คืออะไรครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นข้อสอบได้ไหมครับ ตำแหน่งใดต่อไปนี้เป็นรองคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือตำแหน่งใดต่อไปนี้ไม่ได้เป็น รองประธานนะครับอาจจะถามได้เหมือนกันหรือในข้อวงเล็บ4ครับ ตำแหน่งใดต่อไปนี้ไม่ได้เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง เห็นไหมครับมันเป็นไปได้หมดเลยข้อสอบ ในมาตราเดียวเนี่ยดังนั้นแล้วถามว่าเราควรที่จะจำไหมในเรื่องพวกนี้อย่างน้อยๆก็ต้องจำโครงสร้างมันให้ได้ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตำแหน่งไหนบ้างที่ต้องมานั่งเป็นคณะกรรมการของกรรมการชุดนี้ โอเคไหมจะต้องจำให้ได้นะครับจะต้องจำให้ได้หรือถ้าจำไม่ได้จริงๆก็จะต้องพยายามมองภาพให้ออก นะครับ ซึ่งพรบนี้เนี่ยมีคณะกรรมการใหญ่ๆในแค่ชุดเดียวแค่นั้นแหละ นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาจาก2ที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกคืออะไรครับเป็นผู้แทนนะครับ เป็นผู้แทนจากกรรมการกองทุนหมู่บ้านคือในการจัดตั้งคณะกรรมการ ใหญ่ใช่ไหม นะครับคณะกรรมการใหญ่ก็คือเขาจะเอา ผู้แทนจากคณะกรรมการย่อยๆมานั่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับจำนวน14คนนะครับกำหนดไว้ว่า14คนแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นนะครับจำนวน5คน รวมทั้งหมดกี่คนพวกเราก็ต้องไปลองนับดูว่าคณะกรรมการใหญ่เนี่ยนะครับแห่งชาติเนี่ยคณะกรรมการใหญ่เนี่ยมันมีกี่คนก็ต้องไปเขียนไปโน้ตไป พยายามวาดผังดูแต่ผมเอามาอธิบายให้ฟังว่าโครงสร้างมันเป็นประมาณนี้โอเคไหมครับ ทีนี้ ผู้ทรงคุณวุฒิครับ มีวาระคราวละ2ปี และอาจได้รับการแต่งตั้งได้อีกแต่ไม่เกิน2วาระนะครับเป็นข้อสอบได้ไหมครับตรงนี้ถามก่อน เวลาพวกเราอ่านหนังสือไปผมให้ทริคอย่างหนึ่งนะครับไม่รู้พวกเราเคยไปดูจากใครมาแล้วหรือยังนะ อ่านหนังสือไปด้วยพอไปเจอ point พอไปเจอจุดที่มันสำคัญคุณถามตัวเองเลยว่าตรงนี้เป็นข้อสอบได้ไหม ตรงนี้เป็นข้อสอบได้ไหมถ้าเป็นข้อสอบได้หรือมันน่าจะมีความสำคัญนะครับคุณ เขียนไว้คุณจดไว้คุณไฮไลท์ไว้แล้วเวลาคุณกลับมาทบทวนคุณก็มาดูที่เดิมนี่แหละ ดูไม่เกิน 2-3 ครั้งหรอกคุณจำได้เลยนะครับคณะกรรมการชุดนี้ มีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมีวาระคราวละ2ปีนะครับแล้วก็เป็นติดต่อกันได้ไม่เกิน2วาระแสดงว่าอะไรครับ คนหนึ่งคนเนี่ยเป็นได้เต็มที่คือ4ปีใช่ไหมครับ4ปีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นต่อเนื่องอะเนาะ นะครับทีนี้คำถามคณะกรรมการ นะครับคณะกรรมการใหญ่ชุดเมื่อกี้ มีหน้าที่อะไรครับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายขับเคลื่อนเรื่องของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มันเดินไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายแนวทางในการบริหารกองทุน นะครับการจัดหาเงินทุน ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติแล้วก็นำมาจัดสรรอีกทีหนึ่งให้กับกองทุนย่อยๆนะครับกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับการ รับเงินการเก็บรักษาเงินแล้วก็การจ่ายเงินพูดง่ายๆคือเป็น คณะกรรมการในการวางหลักเกณฑ์วางนโยบายต่างๆไว้นะครับเป็นคณะกรรมการใหญ่สุดเลยนะของเรื่องนี้นะครับ อ่ะผมข้ามไปเลยนะ ทีนี้ในเรื่องของ จะต้องมีการรายงานด้วย คณะกรรมการใหญ่นี่ก็ต้องไปรายงานเหมือนกันนะ โอเคไหมครับ ทีนี้ สำนักงานครับสทบ นะครับสำนักงานก็คืออะไรครับสำนักงานนี่ก็คือเป็นเหมือนหน่วยธุรการให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติกองทุนใหญ่ นะครับกองทุนใหญ่เนี่ยก็จะมีสำนักงานก็คือสทบนี่แหละเป็นข้อสอบได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าหน่วยธุรการ ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองคือข้อใดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอำนาจหน้าที่ของ สำนักงานเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินการในเกี่ยวกับงานธุรการงานเลขานุการของคณะกรรมการ นะครับจะเป็นงานธุรการให้จะเป็นสำนักงานที่ดำเนินเรื่องต่างๆการติดตามการดำเนินงานการรวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆนะครับ จะเป็นงานในเชิงของการรับนโยบายมาทำอีกทีหนึ่ง นะครับคนคิดนโยบายก็คืออะไรครับคือคณะกรรมการใช่ไหมคนคิดนโยบายคนคิดหลักเกณฑ์อะไรต่างๆก็คือคณะกรรมการแต่เจ้าตัวสำนักงานเนี่ยก็คือว่าเป็น หน่วย support นะครับเขาคิดว่ายังไงเราเอามาทำต่อให้มันเสร็จแบบนี้นะครับ หมวดที่3ครับไปกันอย่างรวดเร็วเลยจะจบแล้ว <laughs> หมวดที่3คือเรื่องของการตรวจสอบบัญชีครับแน่นอนครับมันมี กองทุนหมู่บ้านมันมีเรื่องของเงินใช่ไหมครับมันต้องมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยการตรวจสอบ นะครับการบัญชีและการตรวจสอบเนี่ยถึงมีการตราไว้ในหมวดที่3เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของอะไรครับ ความสุจริตในการทำงานใช่ไหมเขาบอกว่าภายในกำหนด120วันนับแต่วันสิ้นปีบัญชี ดอกจันไว้เผื่อเป็นข้อสอบนะครับให้สำนักงานนะครับให้สำนักงานคำว่าสำนักงานในที่นี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงสำนักงานตรงนี้ไงครับนี่ไง สำนักงานกองทุนหมู่บ้านนี่ไงครับ เป็นผู้จัดทำ งบการเงินแสดงฐานะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รายงาน เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับถามว่าปีบัญชีเขานับจากไหนก็โดยปกติแล้วปีบัญชีนั้นจะต้องยึดตามปีงบประมาณนั่นก็คือ นะครับนั่นก็คือวันที่1ตุลาของปีนี้ยาวไปถึงวันที่30กันยาของปีถัดไปนั่นคือปีงบประมาณนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเขาจะใช้ประมาณนี้เลย นะครับจะไม่เหมือนการดำเนินการด้านงานสารบัญถ้างานด้านสารบัญเขาจะยึดตามปีปฏิทินโอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องบัญชีรายละเอียดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าใครที่อ่านหนังสือมาก่อนแล้วมาติวตามผมเนี่ยคุณจะโฟกัสได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคุณไม่เคยอ่านหนังสือมาเลยคุณมานั่งฟังติวเลยเนี่ย คุณจะงงตั้งแต่10นาทีแรกที่ผมพูด โอเคไหม หลักการการติวกับแอดมินลูกชาวนาเนี่ยคือพวกเราจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะครับมีพื้นฐานมีความรู้มาก่อนแล้วผมจะมาช่วยจี้จุดให้ว่ามันสำคัญตรงนี้นะน่าจะเป็นข้อสอบคุณจดไว้ นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับปีบัญชีก็คือปิดตามปีงบประมาณครับแล้วก็มีการเสนอรายงานต่างๆนานาให้คณะกรรมการรวมไปจนถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบนะครับทีนี้หมวดที่4สำคัญมากครับผมเรื่องของการกำกับและการควบคุมเขาให้อำนาจรัฐมนตรี มีอำนาจ กำกับดูแลนะครับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติโดยทั่วไปคำถามครับจะรู้ได้ไงรัฐมนตรีคนนี้คือรัฐมนตรีคนไหนอ่ะพี่น้องนะครับรัฐมนตรีคนไหนรัฐมนตรีคนนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูบทนิยามครับว่าบทนิยามคำว่ารัฐมนตรีอ่ะมันหมายความว่ายังไงเห็นไหมครับรัฐมนตรีในพรบนี้หมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการ ผู้รักษาการคือใครครับคือนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับ เห็นไหมคือมันจะอ่านแล้วมันต้องเชื่อมโยงกันนะครับการอ่านกฎหมาย รัฐมนตรีเนี่ยก็ นะครับมีหน้าที่ในการกำกับดูแล ให้การดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันดำเนินไปได้แบบราบรื่นเรียบร้อยให้มันสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลหรือมติของคณะรัฐมนตรี โอเคไหมครับอันนี้เป็นข้อสอบได้เหมือนกันนะครับผมให้ดาวไว้ดอกจันไว้1ดอกนะครับต่อมาครับ ในกรณีที่ผู้อำนวยการอ้าวมาอีกแล้วผู้อำนวยการนี่หมายถึงใครวะเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าผู้อำนวยการในพรบนี้มันหมายถึงใครผู้อำนวยการหมายถึงใครครับผู้อำนวยการกองทุนผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติไง เห็นไหมครับ อ่านหนังสือก็ต้องเปิดกลับไปกลับมาเพื่อทำความเข้าใจแต่ถ้าใครที่มีหนังสือหรือว่าปริ้นพรบไปอ่านนะครับพวกเราก็ โน้ตต่อได้เลยว่าผู้อำนวยการวงเล็บผู้อำนวยการใครเขียนไว้เลย นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนะผู้อำนวยการเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเห็นว่ากองทุนใดกองทุนหนึ่งเนี่ยนะครับ ทำมั่วซั่วทำมั่วซั่วนะครับบริหารจัดการกันมั่วจนมันเกิดความเสียหายแก่กองทุนหมู่บ้านนั้นๆผู้อำนวยการเนี่ยเขาให้อำนาจผู้อำนวยการนะครับในการสั่งระงับนะครับสั่งระงับการจ่ายเงินของกองทุนหมู่บ้านหรือชดเชยอะไรต่างๆนานาพูดง่ายๆคือมีอำนาจสั่ง ระงับเรื่องของการจ่ายเงินการรับเงินไว้ก่อนเลย นะครับแล้วก็ต้องมีการแจ้งหนังสือแจ้งเป็นหนังสือนะครับไปยังกองทุน คำถามคือตรงนี้เป็น อำนาจของผู้อำนวยการเป็นข้อสอบได้ไหมครับเป็นได้นะครับโน้ตไว้นะครับต่อมาครับวรรคสุดท้ายแล้วจบแล้วเนี่ยสุดจบแล้วจบแล้ว หากกองทุนหมู่บ้านไม่เห็นด้วยกับคำสั่งข้างต้นนะ ให้มีสิทธิ์ นะครับให้มีสิทธิ์อะไรอ่ะ มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง เห็นไหมครับสิทธิ์อุทธรณ์ กับสิทธิ์ฟ้องร้องนะครับเรียกร้องฟ้องร้องกับอุทธรณ์นี้ก็ต่างกันนะในทางกฎหมายนะครับจริงๆผมไม่ได้จบกฎหมายมานะแต่ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็จะ พยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า กองทุนหมู่บ้านนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยนะประมาณว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะคุณมาสั่งระงับการทำงานของฉันไว้ทำไมก็คุณก็มีสิทธิ์ไปอุทธรณ์คำสั่งที่ผู้อำนวยการเขาสั่งเนี่ย ต่อคณะกรรมการ คำถามคณะกรรมการไหนอ่ะมันก็มีคณะกรรมการเดียวแหละที่เป็นคณะกรรมการใหญ่นั่นคือคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับภายใน60วันตรงนี้เป็นข้อสอบแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่อ่านพรบนี้มาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นข้อสอบที่สุด นะครับ1ข้อ คุณไปถ้าใครอ่านใครมาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแล้วคุณไปสอบเนี่ยถ้าเจอคุณมาบอกเลยนะว่าออกจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะออกว่าไงครับ โจทย์อาจจะยกมายาวๆแล้วถามว่ากรณีข้างต้นเนี่ยกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีสิทธิ์ตามข้อใดนะครับตัวเลือกมันอาจจะหลอกว่าสิทธิ์อุทธรณ์ต่อ จุดๆๆภายในเท่านี้นะครับมันจะหลอกคือช้อยหนึ่งเนี่ยมันหลอก ได้3จุดเลยนะครับในช้อยเดียว1คือเรื่องของสิทธิ์อุทธรณ์อุทธรณ์ต่อใครแล้วก็ภายในกี่วันเห็นไหมครับ3ประเด็นเลยในช้อยเดียวนะครับหรืออาจจะสิทธิ์ เรียกร้องสิทธิ์ร้องทุกข์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อใครก็ว่าไปแต่เราจำตรงที่มันเป็นจุดสำคัญโอเคไหมครับ เห็นไหม ผมให้ตรงนี้เลยจะอยู่กับตรงนี้นานนิดหนึ่งนะครับสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการภายใน60วันครับนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งเห็นไหมครับ จบละพรบนี้ จบแล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้สรุปนะฮะถามว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ละเอียดมากแต่ให้พวกเราเข้าใจ concept ของการเกิดขึ้นของพรบนี้โอเคไหมครับ concept ของการเกิดขึ้นของพรบนี้ นะครับ ทีนี้ คลิปต่อไปเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ไปต่อไปจะเป็นเรื่องของแนวข้อสอบพรบนี้แหละนะครับไปดูกันว่าจากที่เราได้เรียนมาเนี่ยเมื่อไปเจอข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ยมันจะ ทำได้หรือเปล่า โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ